มา
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง
ได้
มามามาถ่ายนะมาถ่ายนะมาถ่ายนะทีมงานเฮาเร็ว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 
เร็ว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  ทีมงานเก่ามาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
เต้เต้มาเต้เร็วอ้วนอ้วนมาอ้วน
เข้ามาเข้ามาเลย
อ่ะแม็กเข้ามาแม็กมา
มามาเข้ามาเข้ามา
เออ
เออจะส่งค่ารถเนี่ย ส่งค่าเบียร์ค่าอะไรนี่
เตะมาไหม
เต้เร็ว
เต้มา
ยากจะต้อง
ไอ้ใช้เราอีก
อ้าว
หนึ่ง
หนึ่งสอง
แล้ว ไปเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อ
เมื่อวานนี่ก็400-500 โลขึ้นแล้วล่ะ
โอ้มือนี่300 โลนึง
330 โลหนึ่งมาซะ
โลนึง
หนึ่ง
สู้สู้
สู้ๆไอ้ไป เสื่องเบียร์ไปแล้วบ่ล่ะของเบียร์เสื่องไปไป
เชียงไปเชียงมาเชียงกับลืมเนี่ยบัดนี้
ไปไปเจ้าขับรถคันนี้ตี ไปไป
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขับแล้วรถอ่ะ
ส่งไอ้ไส้ขึ้นรถขึ้นล่าตัว
โอ้
เอาทีมงานบ่อาบน้ำตี
บ่อาบน้ำบ่ล้างฮอตตีนพวกเราไปเนี่ย
คันนี้ขึ้นจะคนเนี่ย
เป็นจี
แอร์เย็นเฉียบซ้
ช้ำมีฮอตพูดน่ะมีฮอต
ำใส่
ผลหมากรากไม้เนี่ย
ส่วนมากสุดเจ้ากินแต่ผลไม้บ่
แต่ก่อนชีทอดแม่สุภาพเนาะโอ้ยผลไม้เจ็ดอย่าง
เออ
ผมไปกันรถแก๊สเราลงบ้านนี่ ไปไป
สุดเจ้าสิลงสำนักงานน้ำหมดเนี่ย
โอ้ยไปยังไงเนี่ยเนี่ย โอ้ยไม่พวงกินได้ไหม
เป็นขาดหาได้มือเนี่ย
เอามื้อนี้บ่ได้ไปแล้วติ
ไล่ออก
เอามาสิก็ไปเลี้ยงเบียร์
เอารถคว่ำรถคว่ำบ่ได้ไป
ไล่ไปตัดอ้อย
รถคว่ำเขาไล่ไปตัดหน่อยติ
ตัดอ้อยก่อน
ไล่ไปตัดอ้อย
มันหลายโบทที่
ตัดอ้อยลูกพี่
ไปไปไปเดินทางปลอดภัยไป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  อยู่โดนสิไห้น้ำ นี่ครับพี่น้องสุดยอดอ้าวสู้สู้สู้ฝากเบิ้งฝากติดตามกันเบิ้งแย่ง ใส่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 โบกมือโบกมือโบกมือ ไปไปไป
เอาอย่างนี้
โอ้ยหลายอย่างเลยเนาะ เอาพี่น้องครับ
เอ้ยจะเลือกมัน
เอาพี่น้องครับหน้าที่เพิ่นกับต่อไปเป็นหน้าที่เฮาบัดนี้ ฮะ ฝ้าต่อแล้ว3 โมงพอดีพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หาการแพงกันตัว เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ เอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย330 โลจิ๊บจิ๊บ เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ 300 กว่าโล จิบ <laughs> จิบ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  สู้ๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เอากับต้นลุยต่อปะเนี่ย โอ้ย ลืมบอก บ่เห็นรถนะ เออ เพิ่นมาจอดยามใดบ่เห็นนะ ไป ไป เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย ไป เดินทางปลอดภัยสุขคน
ขอบคุณมากครับ คุณพี่คนสวยครับ มากันสองรอบสามรอบนะครับ สำหรับสินค้าตัวไหนที่หมดไปแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าสินค้าของเราส่งกันไม่ทันจริงๆ นะครับ สองสามชั้นสี่ชั้น ลดราคาเพียง 100 บาท 100 เดียว
ไปยาย เอามานี่ก่อน
ลดราคาเพียง 100 เดียว
เอาไปจอดทางข้างนั่นก็ได้ ก่อนก็ได้ ข้างตลาดก่อนไป ไปจอดทางข้างก่อน
คุยกันให้จุใจกันไปเลย 100 เดียว 100 เดียว 100 เดียว กะละมังใบใหญ่ๆ โตๆ ครับ 100 บาท 100 เดียวครับ จากราคา 199 ลดราคาเหลือเพียง 100 เดียวครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ คุณแม่มาดูกันก่อนครับ มาดูกันก่อน ลงเล่นน้ำได้ ลงอาบน้ำได้กันจริงๆ ครับ สินค้าลดราคาครับ จากสินค้าลดราคาจากโรงงานนะครับ
บ๊ายบาย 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 ไป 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย ขับรถดีๆ ไป
โต๊ะกอไก่โต๊ะเลข5 100 เดียว 100 เดียว 100 เดียว
นี่พี่น้องครับฮักกันแพงกันพี่น้องคือเอา พี่ครับ
ลดราคานะครับ ทุกอย่าง 100 บาททุกอย่าง100
นี่ครับ
เดียวนะครับสินค้าจากโรงงานนะครับ ลดราคาเข้าชื่อครับลดราคา
ไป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  เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย ครับเดินทางปลอดภัยครับ
เลยขึ้นเลยนะครับทุกอย่าง100 บาททุกอย่าง100 เดียวครับสินค้าราคาโรงงานนะครับ
หัวใจกันพี่น้องสุดยอดนี่ครับพี่น้องเอา คลิปนี้ฝากไว้สักทีพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาพี่น้องบ้านนี้
99ครับลดราคาเพียง100 บาท100 เดียว จะเป็นป้าตุ้งป้าแกงครับลดราคาเพียง100 บาท100 เดียวครับสินค้าราคาโรงงานนะครับ เปิดตามกระแสเสียงประชาชน
ได้พอ เขาลบบวกนั่นแหละ ก็ต้องวางเก้านี่แหละเจ้ามายืนเบิ่ง
จะเป็นกระติกน้ำแข็งครับราคา159ครับ
มันก็ต้องเป็นวางนี่แหละวางเก้านี่แหละ ได้ดอกนะกึ่งกลางหรือวางเก้านี่แหละ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหนังพอไม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องมาให้กำลังใจที่วัดไตรนิมิตพี่น้องเนาะ วัดไตรมิตร นี่ครับพี่น้องข้างตลาดน้องแก น้องเรือพี่น้องขอนแก่นเอาบ๊ายบายสวัสดีครับ